วันนี้เราจะมาทำไก่อบค่ะพี่น้อง มาทำไก่อบนะคะทุกคน ทำไก่อบแบบยายแป๋มนี่แหละ ทำง่ายๆ สไตล์ยายแป๋มเลยนะจ๊ะทุกคน มาจ้า แล้วก็ใส่พริกเผาจีนไป เฮาบ่มีเฮาก็ใส่พริกป่นค่ะพี่น้อง ใส่พริกป่นเราก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาล ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันหอย บ่มีก็บ่ต้องใส่นะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ทุกอย่าง มาใส่กระเทียม ใส่พริกไทยดำลงไปด้วย เฮาก็ขยำขยำ เฮาก็นวด นวดให้มันเข้าตัวเนื้อไก่นะคะทุกคน นวด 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 นวดเสร็จแล้ว แล้วก็เฮาก็เอาใส่ภาชนะ ใส่อะไรก็ได้ แล้วแต่เราที่เราถนัด บ้านเฮามีหยัง เฮาก็ใส่ถุงบ่ ใส่กล่องบ่ ใส่ทัปเปอร์แวร์บ่ ใส่อะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน ใส่ตู้เย็นทิ้งไว้อย่างขี้ร้ายก็มันได้จัก 2-3 ชั่วโมงนั่นแหละ มันจั่งสิแซ่บค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ แล้วก็หมัก แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะอบ เราก็เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะทุกคน มาให้มันคลายความเย็นนิดนึง แล้วก็เข้าตู้อบ อบออกมาหน้าตาก็จะสวยงามแบบนี้นะคะทุกคน อบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาจ้ะ ต่อไปเราก็จะมาจัดมาตัดเป็นชิ้นๆ แล้วแต่เฮาค่ะพี่น้อง วันนี้เราทำไก่สองตัวนะคะทุกคน แล้วก็เราจะกินไก่คนละครึ่งตัวค่ะมื้อนี้ เราก็จะมาตัดแบบนี้ แล้วก็จัดจาน จัดไปจ้ะพี่น้อง มักแบบใดก็เฮ็ดโลดนะคะทุกคน ทำตามที่เราชอบ ทำตามที่เราถนัด เฮามักกินแบบใดก็เฮ็ดเอาค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาขึ้นจาน แบ่งครึ่งตัว หรือสิสับเป็นชิ้นๆ ก็แล้วแต่เฮาค่ะพี่น้อง เฮามักเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นแหละ แม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นคนกินเด้ แม่นบ่ เอาตามใจคนกินเลยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยเราก็จะขึ้นจานแล้วนะคะพี่น้อง จัดใส่จานแล้วก็ไปกินกันเลยนะคะทุกคน ทำง่ายๆ แบบนี้แหละ อบไก่ก็ง่ายๆ เดี๋ยวขึ้นจานแล้วเด้อ ไปกิน ชอบกินกับข้าวก็กิน ชอบกินกับอะไร กินส้มตำส้มหยังก็ โอ้ย จัดไปโลดค่ะพี่น้อง เอาแนวเฮามักเฮาถนัดนั่นล่ะ ชอบแบบไหนจัดไปเลยนะคะทุกคน วันนี้เราทำง่ายๆ กินง่ายๆ นะคะทุกคนจ๋า หน้าตาสวยงาม กินร้อนๆ เลยค่ะทุกคนจ๋า มาจ้ะ นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มไก่ที่มันออกมานี่แหละพี่น้อง เราก็เอามาจิ้มนะคะทุกคน หน้าตาสวยงาม อร่อยนะคะทุกคน รับรองความอร่อยโดยยายแป๋มจ้า พี่น้อง